วันนี้ต้องออกไปทำงานนอกบ้านอีกแล้วนะคะ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องออกไปเช้ามาก เพราะว่าปกติเนี่ยรถเมย์จะออกไปทำงานทีนึงนี่คือต้องออกไปเช้า เพราะว่าต้องให้ช่างแต่งหน้าเนี่ยเตรียมผิวนานมาก กลบทั้งรอยดำริ้วรอยต่างๆ รอยสิวอะไรประเภทอย่างนี้ อย่างว่ารถเมย์อายุ สามสิบ กว่าแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยปัญหาผิวมันก็พังมากขึ้นเรื่อยๆ ใช้ผิวหน้าเยอะในการทำงานด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยสบายไม่จำเป็นต้องไปกองเร็วแล้ว เพราะว่าหน้าดีขึ้นมากทีเดียวด้วย นี่เลยค่ะ นี่ เจนเน่คอลลาเจนนะคะ ต้องบอกเลยว่าเจ้าเจนเน่คอลลาเจนเนี่ยมีส่วนผสมพรีเมียมถึง สามสิบห้า ชนิด แล้วก็ดูดซึมได้ดี สามถึงห้า เท่ากันเลยทีเดียวค่ะ ที่สำคัญเป็นนวัตกรรมมาจากเกาหลี มีรางวัลเหรียญทองการันตีด้วยนะคะ แค่ดื่มเจนเน่คอลลาเจนทุกวันเนี่ยต้องบอกเลยว่าผิวจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดมากเลยนะคะ วันละซองดื่มง่ายมาก แล้วก็เวลาจะออกไปทำงานเนี่ยก็คือพกง่ายสะดวกประหยัดเวลาด้วยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยก็คือแบบว่าผิวหน้าจะดีขึ้นจริงๆ อย่างตอนนี้ก็คือผิวจะลื่นขึ้นน่ะ แล้วสีผิวจะสม่ำเสมอ ริ้วรอยต่างๆ ก็คือแบบว่ามันจะจางลง แลดูแบบแทบไม่เห็นแล้วอะนะคะ นี่หอมมากค่ะบอกเลย ดื่มง่ายแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสวยได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าเฉพาะผิวหน้านะ นี่ตัวก็เหมือนกัน คือมันจะมีความวาวของผิวมากขึ้นด้วยนะคะ ดังนั้นอย่าลืมดื่มคอลลาเจนเป็นประจำในทุกๆวันนะคะ เราไม่ต้องออกไปทำงานละ ไป อย่าลืมใส่แมสนะ ล้างมือกันด้วยช่วงนี้ และที่สำคัญอย่าลืมดื่มเจนเน่คอลลาเจนเพื่อผิวสวยปังๆของคุณด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเก็บของก่อน